สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะเจ๊
ฮะ ไม่ ตัดนั่นแล้ว
ตังพารวยนะคะ
ตัดนั่นแล้วตัดแล้ว ก็ ว่าจะเอาสั้นกว่าเก่าไม่ใช่เหรอทำไมขุด
สวัสดี FC นะ
สวัสดี
หลุม
ไลฟ์สด
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรบอก FC หน่อยดิ
จะเฮ็ดหลังคาให้ปู่กับ FC สายบุญนะครับเพิ่นร่วมทำบุญมาด้วยนะครับ ให้เอาตังค์ไปซื้อโครงเหล็กมาทำหลังคาให้ปู่วันนี้ก็ไปซื้อโครงเหล็กมานะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังบ่เซ็ตมือหรอกครับเฮ็ดโครงไว้ก่อน <laughs> ยังบ่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จ ที่แน่ๆคือทำตามที่ FC
ครับ
สายบุญนะคะร่วมทำบุญมาด้วยเนาะ
ครับ
ก็ได้ไปซื้อเหล็กมาแล้ว
ครับเฮ็ดหลังคาให้เพิ่นนิดๆหน่อยๆไหมครับ บ่
ย้ำว่าได้ตัวเลขตัวไหน
เมื่อคืนจุดธูปให้เป็นตัวเลข0 0 065ครับ065
6065เนาะตำเล่ามือนี้เนาะ
ครับ
วันที่ 18 นะคะท่านผู้ชมก็ขอให้
065นะครับ
FC โชคดีนะคะ ตอนนี้บุญธรรมกำลังจะทำ โครงเสาก่อนเนาะนะคะ
ตัดช่วงไหนพี่บุญ
ขั้นตอนพี่น้อง
ตัดประมาณกี่เซน
ตัด10 เซนอันนั้นแล้วเพราะอันนี้มันสั้นกว่าอันนี้มัน
ทำหลังคาแล้วพี่น้องขอให้สุขๆมันมาสุขุสุขคนนะคะ
240อันนี้ 250อ่ะ
ตัดระดับนี้เลย
เหรอไม่แล้ววัดกันนะ10
ไม่ต้องเอาสูงมาก
เซนนะเอาอันนั้นมาขีดวะ เอาสีไม่ขีดมาขีด
เอาออกโลด ไม่ต้องเอาสูงเกินมันไม่สวย เพราะว่า
สีไม่ขีด
เราไอ้ขุดหลุมเราก็เทพื้นเราก็วางระดับไปอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราขุดหลุมขุดทีนี้เราขุดให้มันเท่ากันได้นะเพราะว่าอันนี้เราตัดเสาแล้วเราขุดให้มันเท่ากันได้
นั่นแหละ นั่นแหละ ขุดหลุมแล้วก็เทระดับพื้นให้มันได้เนาะพี่บุญเนาะ ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นหน่อยเด้นี่ที่แรกว่าจะทำแบบเล็กๆนะคะ คือเราก็ไม่ได้ว่ามีงบอะไรมากมายเนาะ ทีนี้อ่ะบุญธรรมก็เลยแบบ ทำเอง
ไม่เอาเสาก็เลยเอามันคงจังหน่อยเพราะว่าล่ม
เอามาตรฐานเลย
มันล่ม อยู่ข้างหน้า
248 248
ตอนนี้กำลังทำอยู่นะคะ ช่
มาพี่ มาร์คให้ผมหน่อย
เดี๋ยวนะ
างกับผู้ช่วยช่างกำลังช่วยกันทำก็ขอให้
เอาออก10 เซนนะ เดี๋ยวสั้นเนาะ
เอาอีก10
FC
เซนหน่อย
โชคดีเอา10 เซนพี่ เอาออก10 เซนก็พอ เก็บหลักฐานไว้ให้ด้วย เพื่ออยากเฮ็ดห่านเฮ็ดสั้นเอาไปอันนั้นนะเฮาก็เฮ็ดตัวไอ้ตัวล็อกกันไหมพี่บุญ มันก็จะได้แบบ ไม่อันนี้ลงเนาะ ก็ ขอบคุณ FC นะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญมาเนาะก็ขอให้ FC โชคดีมีโชคลาภนะคะ อันนี้นะถ้าเกิดออกตำไทยนี่โอ้ย เนาะอันนี้ตำเล่าเพิ่นตามมาหอดตำเล่าเพิ่นเลยโศกหมานหลายเนาะบุญธรรมเนาะ
แม่นอยู่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าโชคดีหลายอยู่เด้
ครับ เพราะว่ามันเข่า3ตัวตรงนะครับ
นะคะ เพิ่นถึก3ตัวตรงเนาะส่วนมากเนาะ
ครับก็มี FC หลายๆท่านนะครับล่าสุดนะครับคุณน้ำฝนนะครับก็ร่วมทำบุญมาด้วยนะครับ
ก็มีหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะก็
ครับ
ขอบคุณมาก
คุณ เดี๋ยวครับผมจดเสืออยู่คุณปะ จำชื่อไม่ได้นะ
ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าเฮาเอามาเฮ็ดอีหลีเอามาเฮ็ด ตามที่ เพิ่น ทำบุญมา ว่าเฮ็ดหลังคาก็คือเฮ็ดหลังคา เท่าใดพี่10 เซนบ่
10 เซน
ไม่สูงใช่ไหม
ถูกแล้วตับ20 เซนแล้วเนาะ
ฮะ
ว่า
เป็น20แล้ว
เกินกัน20ล่ะเพราะของเก่ามา10อันนี้
เอาตัดออกโลด
เป็น ตัดออกเป็น20 เซนพอดีละ20
ตั
เซน
ดออกอย่างละ10ใช่ไหม
อย่างละ10ส่วนละ10ทีนี้มันจะต่างกันอยู่20ข้างหน้าจะสูงกว่าข้างหลัง 20
โอเคเข้าใจตามนั้น สูงมากมันก็ไม่สวยเอาแบบพอดีพองาม ต่างเจต่างกับซอยเป็นวิศวกาสน้ำเขาพี่น้อง ถ้ามันบ่ สวยเฮาก็ แก้ไขอันนี้เฮาว่าบ่เฮ็ดใหญ่เด้แต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่ ที่แรกว่าจะเฮ็ดแบบ
เท่ากันไหม
น่ารักน่ารักนะคะแต่ว่า
เดี๋ยวขยับเอานะ
บุญธรรมแกก็
106แล้วต่างกัน เซนหนึ่ง นั่นเท่าเอา โอ้นี่ 107
พี่น้อง
ไม่เราก็ขยับเอา
นี่ปู่องค์ดำเนาะ
106
ของเจ๊ตัง เดี๋ยวนะ
ไปถึงไหมล่ะ ถึงเลื่อนเหล็กเข้าไปหรือมันจะกลับเอาหัวเอาหางมาทางนี้เหล็กอะ
กลับดีกว่าพี่ โชว์ฝีมือหน่อยพี่ โชว์ฝีมือหน่อยการตัดเนี่ย
โอ้ ไม่ถนัดไม่ตัดไม่เอา เข็ดโดนเย็บไปตั้ง4 เข็ม ตัดอยู่บ้านลุงอึ่งสมัยก่อนนะ
ผมก็ไม่ถนัดเรื่องตัดเนี่ย
ฝั่งโน้นด้วยเดี๋ยว จะตัดก็ได้เดี๋ยวตัดเอา
การตัดเนี่ย โอเคโอเคหักไปเลย เอาพลิกเนาะพี่วุ้นเนาะ
เออเดี๋ยวพี่
มันจะปลอดภัย
อืม 992ขอให้เลขขอเลขปู่หน่อยครับอ๋อจ้าจ้า อ่ะเดี๋ยวเอาเลขปู่ให้นะคะ เดี๋ยวแอดวางขึ้นกล่องกัน ค่ะกล่องลงก่อนเด้อพี่น้อง แป๊บหนึ่ง
โอ้กินอะไรพี่
เดี๋ยวแอดให้ดูเลขทูปก่อนนะคะ ขยายกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง
โอเค
065นะคะท่านผู้ชม ใครที่เข้ามาติดตามในคลิปนะคะ ตัวเลขเนาะก็จะเป็น 065 แล้วก็ 992 นะคะ ส่วนเลขปิงปองแอดจับได้ 992 นะคะ เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินก็จะเป็นเสียงแบบกำลังทำหลังคาให้ปู่นะคะ
ยังครับ ฮะ ดูหาง
ขอให้ FC ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ก็ วันนี้นะคะ ก็ถือว่าได้ทำหลังคาให้ปู่แล้วนะคะ พี่น้อง ช่าง
เราไม่ย้ายปู่แล้วเนี่ย
ฮะ
มาต้องย้ายมันบ่ฟังเสาเลยมันบ่
เอา สิย้ายไปได้จังไดเพิ่นมักอยู่หม่องนี้เพิ่นให้โชคหม่องนี้เราจะย้ายทำไมล่ะ มันย้ายไม่ได้แล้ว
วัดดูเสาความกว้างของเสาเราก็เผื่อไว้
เรา
เผื่อเสาไว้เราก็เผื่อเราขยับ
เอ้ยแกะออกทีละอันก่อน
ตรงนี้ก็นี่โต๊ะอันเนี้ยเอาออกได้ก็เอาออกเท่านั้นแหละ
แม่น
เอาออกแล้วมันเอาออกไปเลย
โต๊ะตัวนี้เอาออกได้
เดี๋ยว
อันนี้เราไม่ต้องแล้วเราขุดนั่นได้
อันนี้ได้
โต๊ะตัวนี้เอาออกได้
เอาอันนี้ให้เพิ่น
โอ้มันมีสองสวิตช์โอ้
อ๋อก็มีสองสวิตช์แล้วเธอว่ากี่สวิตช์ล่ะ
ผมมาปิดอ่ะอันนึงก็บ่ดับเพราะว่าดับอันเดียวเพราะว่า
เอาของไว้นี่แล้วกัน
โอ้ นี่ต้องเอาออกก่อน อ่ะของ
ของก็เอาไว้นี่แล้วสมบัติเพิ่นเนาะ
ก็เสียอันแม่ก็ไปขุดเสา
ไม่ใช่ก็ขุดไปเลยมันไม่ได้เกี่ยวกันอันนี้
ไม่ต้องออกล้อกันนะตามหรือออกก็ได้เพราะเราจะขุดข้าง
เอาออกเลยอันนี้เอาออก
จะเกะ
หลังนี่นะ
เอออันนี้ออกได้อยู่ออกไปเลย
ออกเพราะว่าผมทำไอ้นั่น แขวนพวงมาลัย
บ้านในของให้จะเป็นงาน
อะไรอะพี่
กลางเสา117อ่ะ
อะไรนะ มาร์กเลยพี่ เอามาฝั่งริมนี้ให้เยอะกว่า
ฮะ
ก็ไปดูตำแหน่ง
หรือว่าตรงกลาง
ยังไง
ขุดหลุมเลย
ตามลองดูฝั่งโน้นกับฝั่งเนี้ย
อ่ะฝั่งนี้โอเค
นะ
เออใช่ใช่ ได้ได้ ได้พี่เดี๋ยวนะผมมาร์กไว้ก่อน
ตามหาอะไรปักไว้เลย
สำหรับคลิปนี้
หาที่ขีดเลย
เดี๋ยวหาเสียมก่อน
นะคะก็ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
เสียมไม่ใช่นอ
สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคโชคมั่นหมานสุขุสุขคนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะตอน
ริมโน้นริมนี้ออกหมดอันนี้คือกลางเสา 117
สองทุ่ม 15นะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าวันนี้นะคะ ปู่จะให้3ตัวแตกนะคะหรือ2ตัวแตกเนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ